วันนี้อยู่กันในแมป Untitled Boxing เกมดีมีคุณภาพ เน้นนัวไม่เน้นนวม สไตล์ไหนไม่สนขอแค่ได้ซัด นี่แหละพระเจ้าทรงโปรด เกมที่กูตามหา เน้นมันไม่เน้นเกลือ ซัดหน้าคนเพื่อแลกเงิน What What มาทำอะไร มาทำอะไรวะ <laughs> หรือว่ามันเป็นการ เชิญชวนคู่ต่อสู้ เดี๋ยวก่อนนะ เกมนี้มาเล่นยังไงเนี่ย เออ อันดับแรกเราก็ต้องหา สังเวียน เดี๋ยวนะ เฮ้ย กูยังไม่ทันซ้อมเลย กูยังไม่ทันฝึกเลย เฮ้ย อะไรวะ เอามาไอ้หนุ่ม พี่ก็ไม่หวั่นอยู่แล้วด้วย ไอ้หนุ่ม เดี๋ยวก่อนนะ อ่า ต่อย เฮ้ย เล็กบาร์เป็นพุ่งงั้นนะ เอฟกัน สวยดิอย่างงี้ เฮ้ย มันทำอะไร โอ๊ะ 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 มันใส่กูใหญ่ มันใส่กูใหญ่ เฮ้ย โอ๊ะ โอ๊ะ มันทำอะไร เอ้ย อ้าว ไอ้หนุ่ม แรงหมดนะ เอา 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 กาดอย่าตก กาดอย่าตก เอา เอา เอ้ย โอ๊ะ โอ๊ะ กันดีวะ กันดีวะ เออ ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน เอา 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 ยังไง ยังไง ไอ้หนุ่มเสื้อเขียว เฮ้ย มึงจะเดินอีกนานไหม เฮ้ย เฮ้ย เอา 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 โอ๊ะ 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 อืม อืม นี่แน่ นี่แน่ เจอหมัดกูแค่นั้นแหละ เอา เออ เอา เอ้ย เอ้ย ทำไมมันไม่ต่อย เออ เองไม่ไหวกับพี่หรอกน้องชาย โอ๊ะ หลบก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ หลบ หลบ เฮ้ย โอ๊ะ มันไม่ติดวะ โอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 นี่ เอ้ย นี่ นี่ โอ๊ะ เอ้ย โอ๊ะ นี่ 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 เดิน โดนกู โดนกูรัวๆ เฮ้ย แรงหมด โอ๊ะ โอ๊ะ กูตาย ไอเด็กคนนี้มันมีมือ ลุกขึ้นมาตัวกู อย่าไปยอมมันเว้ย ลุกเว้ย ลุก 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 เอ้า ลุกยังไง เฮ้ย ลุกดิวะ เออ โอ๊ย โอ้โห มันไม่ให้กูเล่นเลยเหรอ เอ้ย โอ๊ะ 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 นี่ แล้วโดนกู โดนกูแค่นั้นแหละ เอา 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 โดนกู โดนกูรัวๆ โดน เฮ้ย โอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ น้องชายพี่ อันนี้ หลบ นี่ไง นี่ไง โดนกู โดนกู โอ๊ะ โดนไหนวะ นี่ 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 โดนกู โดนกูรัวๆ แค่นั้นแหละ เอา เอา เฮ้ย เอ้ย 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 โอ๊ะ อันติ เฮ้ย กูทำอะไร เอาเอา โดนกูโดนกูแค่นั้นแหละโดนยาวๆยาวๆโดนพี่ไปน้องโอ้ย โอ้ยไอเวนี่เอ้ย ไอเวนี่ โอ้ ไอเวนเอ้ย ไอหมอนี่มันมีมือนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเอ้ยหลบแล้วทำไมไม่พ้นวะนี่เอ้า โดนได้ไงวะ กูตายอีกแล้ว ไม่เป็นไรลุกขึ้นมาตัวกู ลุกขึ้น เฮ้ยลุกดิวะ นี่โดนกู ยกนี้แหละของพี่น้องนี่ แยบ แยบ เออเอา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 เกาะแตกนี่แน่ โอ้ เดี๋ยวโดนกูเอ้ยรอแป๊บโอ้เอ้ย เอ้ย นี่โดนโดนดินี่แน่อันติโอ้ย อืม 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 เอา เออ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเอ้ยนี่หลบ มามาเอ้ย เคาน์เตอร์ด้วย คืออะไรไม่รู้ เฮ้ยถอยก่อนตั้งหลักอึ๊บเฮ้ยนี่ เป็น step อ่ะไอ้นี่ อึ๊บ อึ๊บเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิวะไอ้หนุ่ม เออ ไอ้หนุ่มเสื้อเขียวนี่โดนพี่ไปน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ อันติ เอ้ย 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 อึ๊บเอ้ยมันกลัวแล้วโอ๊ย โอ๊ยมันไม่กลัวเลยโอ้แตก โอ้ย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ใส่พี่ใส่รัวพี่ใส่รัวโอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยให้กูได้เล่นบ้างดิวะนี่โดนกูโดนกูคืนนะขอทอนพี่ขอทอนนี้โดนอันติกูไปเต็มเต็มแค่นั้นแหละ ไม่ไหวก็นอนไปไอ้น้องน้องชาย เองไม่ต้องลุกขึ้นมาหรอกเองไม่ไหวแล้ว เองเองสู้พี่ไม่ได้แค่นั้นแหละ อย่าลุกนะ ไอ้ให้มันลุก ไอ้บ้าเอ๋ย เอ้ยเดี๋ยวโอ๊ย โอ๊ย จะตายแล้ว โอ๊ยนี่โดน นี่ก็แตกไงโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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  เฮ้ย อึ๊บนี่เป็นสเต็ปอ่ะ นี่เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เออ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่โดนโดนดิโดนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  พี่ขอโทษ เอ้ยนี่นี่นี่อันตีเหรอ อืมเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ นี่เฮ้ย ยังมีสเต็ปอยู่เออนี่นี่เป็นไงนี่ไงล่ะหมัดแย็บอ่ะโอ้ โอ้กูตาย กูตายอีกแล้วกูตายเลยทีนี้ มันมีสุ่มว่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มเลยแล้วกันเอา เราจะได้อะไร ผมจะเอา epic นะ ไม่ก็ตำนานอะ ถ้าได้นะ และมีแปดครั้งอย่างนั้นนะยามยาวคืออะไรวะ เกือบไปแล้ว แล้วผมก็ได้ ได้ไหม ได้ดิ นี่ผมได้อีโป้มาแล้ว เออ เป็นไงล่ะ เป็นไง เป็นไง โดนผมแน่ โดน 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 ใครจะเป็นคนลอง คนต่อไป ไอหมอนี่อีกแล้วเหรอ มันเก่งอะ แต่เรามีหมัดใหม่ เราอย่าไปกลัว มาไอ้น้อง พี่ขอแก้มือว่ะ เองไม่ไหวแล้วล่ะ เจอหมัดอีโป้พี่อะ แค่นั้นแหละ เองไม่ไหวแล้ว เอาเอา เดี๋ยวนะ เอ้ย เอ้ย อะไรวะ เราหลบแล้วนะ ทำไมมันไม่หลบให้ นี่ โดน เอ้ย นี่ อื้อ นี่ โดน โดน นี่ ตุ๋ยท้อง ตุ๋ยท้อง นี่ ตุ๋ยท้อง เป็นไง หมัดใหม่ไม่ใช่ได้มาเล่นๆนะ ตุ๋ยท้อง ตุ๋ย เอ้ย แม่ง แม่งเอาคืน นี่ ตุ๋ยท้อง เป็นไงล่ะ เองไม่ไหวแล้วล่ะ น้องชาย นี่ ตุ๋ยท้อง อุ๊ย เฮ้ย ทำไมบางทีเราหลบแล้วมันไม่ มันไม่หลบวะ เฮ้ย มันใส่เราคืนมั่ง เฮ้ย นี่ ตุ๋ยท้อง อืม กันเหรอ ตุ๋ยท้อง อืม กันเหรอ ตุ๋ยอีกทีนึง นี่ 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 โดน โดน โดนซอยยาวๆ โอ้ย อืม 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 มัน อืม ไอ้กู เออ ทำไมเรารู้สึกว่าเราถอยหลังไม่ได้วะ แม่งเอ้ย ทำไม ปุ่มพังหรือเปล่า โอ๊ย เฮ้ย ทำไมเราถอยหลังไม่ได้ เอ้ย เอ้ย ทำไมมันไปข้างหน้าอย่างเดียว แปลกๆ นี่ แต่ไม่เป็นไร เราใส่พุ่ง นี่ ตุ๋ยท้อง ตุ๋ย ตุ๋ยท้อง โอ้ย แรงหมด เออ โอ้ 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 มันใส่เรายาวเลย มันใส่เรายาว นี่แรงหมดแล้ว ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มน้อย อุ้ย เอ้ย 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 โอ้ย โอ้ย กอดแตก โอ้ย ไอ้หนุ่ม ใจเย็นๆ อืม ไอ้หนุ่ม รอบนี้พี่ พี่มาว่ะ อุ้ย เอ็ง เอ็งชักเอาใหญ่ละ ไม่ ไม่ได้เรื่องละ ไม่ได้เรื่องละ ทำไมเราหลบแล้ว โอ้ย แตกอีกแล้ว หน้ากูแตก หน้ากูสั่นไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เจ็บกรามไปหมดแล้ว นี่ พี่หลบได้ไงน้อง นี่ เข้ามุมแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวล่อมันเข้ามุม ตุ๋ยท้องมัน อือ โอ้ย อย่าบอกนะ กูตาย ไอเวรเอ๋ย ไม่เป็นไร ลุกขึ้นมา ยังมีวินต่อไป อืม โดนพี่แน่ ฝั่งนี้ ลุกขึ้นมาละ หลบ ยังได้อยู่ หลบ โอ๊ย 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 นี่ ตุ๋ยท้อง เจอพลัง โอ๊ย เจอพลัง เอ้ย นี่ ตุ๋ยท้อง แม่ง เจอพลังตุ๋ยท้องหน่อย ตุ๋ยท้อง ไม่ตุ๋ยสักที ทำยังไงให้มันตุ๋ย ตุ๋ยท้อง ตุ๋ยนี่แน่ มันไม่ไหว มันไม่ไหว ไอ้หนุ่มลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ไอ้หนุ่ม ลุกขึ้นมา ไม่รู้แพ้นะ ลุกขึ้นมา ไอ้หนุ่ม มา ยืนขึ้น โดน นี่ หลบ นี่ เฮ้ย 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 อะไรวะ นี่ ตุ๋ยท้อง ตุ๋ย โดน โดนยาวๆ แค่นั้นแหละ ตุ๋ยท้อง นี่ไม่ไหว เฮ้ย มาสวนเรา ยัง ตุ๋ย นี่ โดน โดน เอ้ย กูหลบแล้วนะ อะไรครับเนี่ย ตุ๋ย ตุ๋ยท้อง ตุ๋ยท้อง ทำไมมันชอบหลบไม่ได้ นี่อันติ โอ้ย ไม่เข้า นี่หลบ ตุ๋ย หลบตุ๋ย นี่หลบตุ๋ย หลบ ตุ๋ย เฮ้ย มันหลบคือ เอ้ย นี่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  เป็นไงล่ะ ตุ๋ย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมันวาร์ป เฮ้ย โอ้ย กูหลบแล้วนะเนี่ย เอ้ย โดน นี่ เป็นไงล่ะ ตุ๋ยท้อง โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เออ ยังได้อยู่ เดี๋ยวรอมันเข้ามุมก่อน นี่ ตุ๋ยไป ตุ๋ยไป ค่อยๆตุ๋ย ตุ๋ยท้อง เอ้ย เดี๋ยวดิ เอ้ย เดี๋ยว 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 ค่อยๆคุยกัน ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเสื้อเขียว นี่ โดน โดนกู โอ๊ย กูตาย กูตายอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย เราไม่ยอม ลุกขึ้นมา เฮ้ย เดี๋ยวดิ โอ้ เพิ่งลุกเอง อะไรวะ มันจะรีบไปไหนเนี่ย นี่ โดน ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย วาร์ปหรือเปล่า เฮ้ย นี่ นี่ เอ้ย เคาน์เตอร์คืออะไร นี่ โดน โดนอันติกูแค่นั้นแหละ ไอ้หนุ่มน้อย โดนพี่ไป น้อง อ้อ มันช่างเท่ซะเหลือเกิน นี่ เต็มหน้า หน้าแตก หมอไม่รับเย็บ โดนกูแค่นั้นแหละ ลุกขึ้นมา มันลุกจริง เอา เฮ้ย ยังไหวอยู่ เฮ้ย นัวมันจะใส่เราแล้ว เดี๋ยวล่อมันเข้ามุมเหมือนเดิม ลุย ยาวๆ ยาวๆเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มันไม่แดดหลังวะ โอ้ย นี่ ตุ๋ยท้อง ต่อย ต่อยยาวๆ โดน โอ้ย stamina หมด โอ้ย หลบ ตุ๋ย หลบ หลบไม่ได้ โดนมัน นี่ ตุ๋ย โดน หลบไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ย กูกดแล้วนะ หลบ ทำไมมันหลบไม่ได้วะ นี่ หลบ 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 ตุ๋ย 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 โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้หนุ่ม โอ๊ย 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 ตอนนี้เราอยู่ในมุม โอ๊ย ยังได้อยู่ โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย ยังได้อยู่ เราไหว เราไหวชิว เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ๊ย นี่หลบ ตุ๋ย ไม่โดน โอ๊ย เฮ้ย เราหลบแล้วนะ โอ๊ย ก่อแตก โอ๊ย กูตาย กูตายเลยใช่ไหม กูตายจริง กูแพ้มันอีกแล้ว โอ้ my god อะไรวะเนี่ย